สวัสดีครับ พาดู YouTube episode นี้นะครับ เราจะพาไปดูช่องสำหรับคนที่อยากจะซื้อของอะไรสักอย่าง แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงดีนะครับ have no idea เลยก็คือไม่รู้ไม่รู้เลยนะครับ ว่าเขาดูเขาเลือกซื้อกันยังไง ก็คือช่องที่ชื่อว่า EZvid Wiki นะครับ ชื่อช่องอาจจะแปลกๆหน่อยนะ เวลาเรา search นะครับ เราก็หาดูเลยนะครับว่า EZvid Wiki นะครับ สะกดตามนี้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บ ช่องเนี้ย ดีตรงที่ว่ามันจะมีรีวิว รีวิวการใช้งาน แล้วก็จัดอันดับของใช้ ต้องบอกว่ามีแทบทุกประเภทเลยนะครับ ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบเลยนะ มาดูตัวอย่างคร่าวๆกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ
Electronic drum sets, ten best bread makers, best smart locks, best R C cars, best microwaves, best M I G welders, best pet trackers, ten best beard trimmers, O B D two gauge displays.
ของแปลกๆ ของที่เราไม่คิดว่าจะมีนะ เขาก็มีนะครับ Best Chocolate Fountain ก็คือเอ่อน้ำพุช็อกโกแลตนะครับ นะครับ อย่างของผมเนี่ยล่าสุดก็คือดูตัวเต็นท์รถไปแค่เต็นท์รถหรือว่าก็คือเป็นหลังคาหลังคาหลังคาไว้จอดรถเนี่ยนะครับ ก็คือเป็น Carport Kits หรือว่า
Best car shelters, ten best carport kits.
Car Shelter นะ ครับ เนี่ยอย่างดูอย่างในรายละเอียดเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีบอกว่า เออ อันนี้นะ วัสดุอันนี้ดีไม่ดี
Model is also available, but it can't withstand heavy winds.
ยิ่งสมัยนี้เนี่ยการซื้อของออนไลน์นะครับ ที่เราต้องพิจารณาโดยไม่ได้เห็นของหรือว่าไม่ได้จับต้องไม่ได้เห็นของจริงเนี่ย ช่อง EZvid Wiki นะครับ นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ เอาไว้ใช้เป็นตัวช่วยสำหรับในการที่จะเลือกซื้อของอะไรสักอย่างนะครับ ที่ค่อนข้างจะมีราคาหน่อยนะครับ เราก็เลยต้องเลือกดูว่าจะเอาอันไหนดี เพราะว่าพอเราดูแล้วเนี่ยนะครับ จะช่วยให้เราสังเกตเห็นแนวทางนะครับ พอจะจับวิธีดูได้ว่าเราควรจะเลือกซื้อยังไงนะ ต้องดูตรงไหน อะไรที่มันทำให้ของประเภทนั้นมันแพง อะไรที่มันทำให้ราคาแพงนะครับ ผมว่าตัวช่อง EZvid Wiki เนี่ย ผมว่าช่องนี้น่าจะมีประโยชน์ที่จะช่วยในการตัดสินใจ ตรงกับที่สโลแกนเขาบอกครับว่า search EZvid Wiki before you decide ก็คือว่า
Search EZvid Wiki before you decide.
มาลองดูมา search ดูใน EZvid Wiki ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกซื้ออะไรสักอย่าง ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับผู้ชมคนดูทุกคนนะครับ ก็ไปแล้วครับ จบแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ